เฮ้อเนื้อเรื่องเปลี่ยนไปงั้นเหรอ
ฉายาผู้ศรัทธาแห่งคำสาปลึกลับ แห่งโชคและปาฏิหาริย์ของมือใหม่ อะไรกันเนี่ย แล้วฉายาดาบพลิ้วไหวหายไปไหนทำไมถึงกลายเป็นแบบเนี้ย ดูเหมือนว่าเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันครับ หรือว่าเป็นเพราะอิทธิพลของอัศวินหอกกันนะ บอกตามตรง ผมคิดว่าเราไม่มีนักดาบคู่คนนั้นอีกต่อไปแล้วล่ะ จริงเหรอ ก็ได้ ฉันขอปลด skill ออกก่อนนะ ฉันจะทำให้แน่ใจก่อนว่าเขารักษาตัวเองได้หรือเปล่า ไม่นะ มันไม่ได้ผลครับ เหมือนว่าคนจะมีแต้มไม่เพียงพอหรือ อะไรกัน ไม่มีทาง นักดาบคู่ของฉัน คริสกำลังจะตายงั้นเหรอ พอมานึกดูแล้ว ผมนี้โชคดีจริงๆ ตั้งแต่แรกผมก็ได้รับเครื่องสวมใส่ระดับสูงและ skill แต่หลังจากที่ผมเจอกับท่านพี่ และได้เรียนรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริง <coughs> และการเป็นฮีโร่ที่มีคุณธรรมนั้นเป็นยังไง ผู้ที่อ่อนโยนกับผู้ที่อ่อนแอ และยืนหยัดเผชิญหน้ากับผู้ที่แข็งแกร่ง <coughs> ได้โปรดขอโทษเจ้าหนู healer แทนผมด้วยนะครับ
เอาคำขอโทษนั่นไปบอกเอง ตอนนายเจอเขาเถอะ
ท่านพี่ที่อยู่หลังหัวของคุณนั้นคืออะไรงั้นเหรอ ฮะ นั่นมันทักษะ skill ศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ
เกรดฮิล
อะไรท่านพี่เป็นไปได้ยังไงกัน
นายบอกว่าฉันอ่อนโยนต่อผู้ที่อ่อนแอไม่ใช่เหรอ ฉันก็เคยอ่อนแอเหมือนกันในฐานะ healer
ท่านพี่ชิโด
ตอนนี้นายเข้าใจหรือยังว่า healer มันมีค่าขนาดไหน งั้นนายลองเรียนรู้วิธีการ heal บ้างดีไหม การ heal เป็นสิ่งจำเป็นในโลกใบนี้นะ
พูดจาเหลวไหลอะไร การเป็น healer เป็นสิ่งจำเป็น พูดบ้าอะไรของเขา นั่นคืออะไรเหรอท่านพี่ ที่อยู่ข้างหลังหัวของคุณน่ะ
หืม โอ้ ฮาโลยังไงล่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรกงั้นเหรอ
ใช่ คุณเหมือนนักบุญจากภาพวาดในโบราณเลย ผมก็อยากได้บ้าง
นายก็มีมันได้นะ
จริงเหรอ เรื่องจริงงั้นเหรอ
แน่นอนสิ มาออกจาก dungeon นี้กันก่อนเถอะ ฉันจะเล่ารายละเอียดให้ระหว่างทางนะ
ได้ครับ
นายสามารถได้รับ skill ศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยฮาโลได้ เช่น heal สิ่งชำระล้างและ skill อื่นๆ
เข้าใจแล้ว skill ของพวก healer นั่น ผมหมายถึงคนที่ใช้ skill healing ได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะ นายสามารถลงทุนแต้มและอัพมันขึ้นระดับ S ได้ นายจะต้องใช้ประมาณ 100,000 แต้ม
นั่นเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะ100,000แต่ตอนนี้ผมไม่มี skill ศักดิ์สิทธิ์เลยสัก skill
พูดอะไรของนาย นายมีพรของเทพธิดาอยู่ไง นั่นก็ถือว่าเป็น skill ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
จริงเหรอ งั้นผมจะลงทุนแต้มเลยดีไหม อะไรนะ ใครบอกว่านายเป็น healer กัน พูดอะไรของนายออกมา บอกตามตรงผมลังเลเพราะเป็นการลงทุนแต้มครั้งแรกของผม รู้สึกเสียดายด้วยครับเพราะผมเก็บแต้มนั้นไว้เพื่อที่จะพบท่านเทพธิดานะ ใช่แล้วอย่าทำแบบนั้นนะ แต่สภาพของผมในตอนนี้ช่างน่าสมเพชจริงๆผมคิดว่าท่านเทพธิดาคงมีความสุขมากกว่านี้แน่ ถ้าผมกลายเป็นฮีโร่ผู้แสนงดงามเหมือนกับท่านฮีโร่ผู้เบิกบานแบบคุณ ผมจะลงแต้มทั้งหมดไปยัง skill พรศักดิ์สิทธิ์ครับ อย่าทำนะ ไม่ฉันพยายามแทบตายมาตลอด7 ปีตอนนี้นายกลับอยากเป็น healer เนี่ยนะ เฮ้ไม่นะคุณจะไปไหนท่านนักดาบคู่ ผู้เล่นนักดาบคู่ได้ออกจาก channel โอ้ผมใช้แต้มไป10,000 แต้มแล้วแต่ยังได้แค่ระดับ C เอง
ก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละระดับดีไปยังซีง่ายนะแต่หลังจากนี้จะยากขึ้นมากเลยละ
ผู้เล่นนักดาบคู่ออกไปแล้ว ผู้เล่น healer ถ้าคุณหันไปทางนั้นคุณจะเจอกับทางออกนะโอ้นั่นใครนะ
อะไรเนี่ยทำไมเจ้านั่นถึงเอะอะอีกแล้ว
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่รู้สึกถึงพวกเรานะท่านโรกมาออกจากที่นี่กันเถอะระวังตัวด้วยนะ ระวังนะมีบางคนอยู่ข้างนอกพวกเราไม่มีเวลาอธิบายแล้วเพราะงั้นระวังตัวด้วย ผู้ดูแลเกมและผู้เล่นนักหอกได้ออกจาก channel แล้ว
อะไรเนี่ยพูดอะไรของพวกเขากันนะเรื่องจริงเหรอ ดูนั่น
ว่าไงนะ ว้าวทางออกแล้วพวกเราทำได้แล้ว ในที่สุดก็ออกมาได้สักทีท่านพี่ต้องขอบคุณท่านจริงๆ
เฮ้อ
คนไหนคือ healer
หรือว่าที่ร็อกบอกคือคนคนนี้คริสถอยไป
งั้นนายคือคนจากทิศตะวันออกที่พวกเขาพูดถึงกันสินะ healer พิษคือนายใช่ไหม
เฮ้อฮีโร่ผู้ชั่วร้ายงั้นเหรอไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งฆ่าไปแค่คนสองคนสักหน่อยนายเป็นใครฉันอยากรู้นะ
ถูกต้อง
เฮ้อเสียงนั่น
ถึงตาคุณแล้วสินะต้องการจะทำอะไรงั้นเหรอคุณนักฆ่า
แน่นอนว่าฉันต้องขอแบบนี้ ฉันเองนายก็น่าจะรู้จักนะก็ประมาณว่าซูโฮส่งฉันมาที่นี่นะ ไม่ต้องรู้สึกแย่ไปหรอกนะเพราะยังไงนายก็จะต้องตายเข้าสักวันอยู่ดี
ทำไมฮีโร่ชั่วร้ายถึงต้องหักหลังพี่น้องของตัวเองด้วย
มีบางอย่างเกิดขึ้นในอดีตแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องพูดให้มากความสุดท้ายแล้วพวกนายทั้งสองคนก็จะต้องตายอยู่ดี
แต่ก่อนหน้านั้นฉันขอถามอย่างหนึ่ง นายรู้ตำแหน่งของฉันได้ยังไง
โอ้เรื่องนั้นเหรอก็ไม่มีอะไรมากตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาก็เจอคำพยากรณ์เขียนไว้บนฝาผนังน่ะ
ฮะคำพยากรณ์เหรอ?